สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไอซ์จะพาทุกคนมาลองกินตามที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลนะครับ นี่เป็นไอติมโคนหนึ่งโคนนะครับ ใส่ไปเลยนะทั้งโคนนะ เปรี้ยว อร่อยนะ เอาจริงๆ อยากจะบอกตรงนี้ว่าเมนูอาหารชิ้นนี้เนี่ยที่ไอซ์กำลังจะกินเนี่ยมันมีกระแสไวรัลมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาฮิตใหม่ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าไอซ์จะกินแล้วอร่อยไหมหรือว่าจะท้องเสียไหมอะไรยังไงนะครับ ซึ่งไอซ์ก็ไปทำการ research มานะครับว่าอาหารที่ไอซ์จะเอามากินในวันนี้ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยว่ามันจะกินได้ไหมแล้วต้นตำรับต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากไหนที่มาเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าอยากจะรู้แล้วนะ ว่าเป็นอาหารเมนูอะไรก็สามารถไปติดตามดูกันเลยจ้า และตอนนี้นะครับ อาหารที่ไอซ์สั่งมาแล้วนะ เดี๋ยวไอซ์จะไปซื้ออีกอย่างหนึ่งทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าอาหารชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอะไรเป็นอาหารฟิวชั่นที่ไอซ์อยากจะรู้จริงๆว่าอาหารชิ้นนี้เนี่ยมันอร่อยไหมนะ เดี๋ยวไอซ์ไปซื้ออีกอย่างหนึ่งมาก่อนนะครับแล้วไอซ์จะพาทุกคนไปซื้อวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งด้วยเนาะไปดูกัน และตอนนี้นะครับไอซ์กำลังเดินทางไปซื้อ ไอศครีมโคนหนึ่งนะครับอ่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเลยนะครับไอซ์อยากลองของไอซ์เองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม หาทำเนาะคอนเทนต์นี้นะครับ หาทำมากๆเลย เดี๋ยวรอต่อแถวซื้อไอติมก่อนนะครับ เอาจริงกลัวท้องเสียมากๆเลยอะเรารู้สึกว่า มันเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะแปลกแต่อยากลองนะครับ เพราะว่าเห็นทุกคนกินแล้วเขาบอกว่าอร่อยกัน เราก็จะมาดูกันว่าอาหารจานนี้มันจะอร่อยกันจริง ๆ อย่างที่เขากล่าวลือกันไหมนะครับ อ่าเอาไอติมโคนหนึ่งโคนครับ ตอนนี้ฉันได้ไอติมมาแล้วนี่เป็นไอติมโคนหนึ่งโคนนะครับวานิลานี่เราจะไปดูกันนะครับ ว่ามันจะอร่อยจริงไหมตื่นเต้นมาก เข้าร้านแล้วนะกลัวไอติมละลาย นี่นะครับเป็นราเมนนี่เดี๋ยวไอจะลองชิมต้นตำรับก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ของเขาอร่อยอยู่แล้วเนาะ เปรี้ยวๆนะครับ ส่วนไอติมเนี่ย เข้าวานิลา นะครับกลัวพนักงานมองอ่ะ เฮ้ยมันได้อยู่นะ จริงมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่จริงๆใส่ไปเลยนะทั้งโคนนะ มันได้อยู่เดี๋ยวเอารูปให้ดูนี่เดี๋ยวเอารูปให้ดู เอาดีนี่มันใส่ทั้งโคนเลยเว้ยมันน่าจะอร่อยแหละถ้าไม่อร่อยก็แค่ท้องเสียแล้วก็กินกินให้มันหมดไป <laughs> นี่ไอติมนะครับเดี๋ยวไอจะลองคลุกๆดูรสชาติจะเป็นไงแล้วก็ประวัติเนี่ยเดี๋ยวไอจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับขออนุญาตไปคลุกสักครู่หนึ่งเนาะ คลุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้เนาะโคนเนี่ยเมื่อกี้ไอลองกินลองชิมกับน้ำอะไรอย่างนี้แล้วนะเอ้า โคนเข้ากับเส้นอีก รสชาติต้มยำเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเหมือนต้นตำรับนะไอติมมันก็ไม่ได้จะไปเสียรสชาตินะอ่ะเมื่อกี้ได้ชิมไปแล้วนิดนึงกับโคนไอติมนะครับรู้สึกว่า อร่อยนะ เอาจริงๆ อร่อยกว่าเส้นอีกนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ มันอร่อยกว่าเส้น ซึ่งที่มาของเมนูนี้เนี่ยก็คือมาจากร้านขายราเมนที่ญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าร้านแฟรงเก้น โดยเมนูนี้เนี่ยชื่อว่าชูก้า อะไรวะ ชูก้าราเมนแฟรงเก้น ซึ่งเป็น เอ่อ เมนูของทางร้านแฟรงเก้นเขานะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น ถ้าใครอยากจะไปลองเนี่ยก็สามารถไปลองได้นะครับ ก็รสชาติของมันก็จะครีมครีมเปรี้ยวๆต้มยำ แต่ว่าไอ้รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จะแตกต่างไปจาก อืม รสชาติดั้งเดิมของเขานะครับ มันก็เป็นแค่น้ำข้นๆใสๆ มันใส่กะทิ <chuckles> จริงๆเหมือนใส่กะทิเข้าไปจริงๆนะ แต่ความรสชาติอะไรเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ความอร่อยก็ยังเหมือนเดิม สำหรับส่วนตัวไอซ์เนี่ยมันก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ไอซ์ก็รู้สึกว่าก็กินได้อะ หรือว่าไอซ์เป็นคนที่แบบเออเป็นนักชิมหรือเปล่าวะ เป็นนักชิมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นนักกิน ไอ้นี้สถาปนาตัวเอง <chuckles> ถ้าใครอยากลองเนี่ยก็สามารถมาลองได้นะครับ มันก็เป็นเมนูหาทำสำหรับทุกคนนะครับ ถ้าใครเบื่อๆเนี่ยก็สามารถมาลองกินได้นะครับ เป็นเมนูนี่ เดี๋ยวไอซ์จะลองกินให้ดูนะ
อ่ะไอซ์ขอมาอธิบายขยายความของเมนูนี้สักนิดนึงนะครับ จากที่เมื่อกี้เนี่ยไอซ์บอกไปว่าเมนูนี้เนี่ยมาจากร้านแฟรงเกนใช่ไหม โดยชื่อเมนูนี้นะครับนั่นก็คือชูก้าโซบะแฟรงเกนนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยไอซ์ไปพูดว่าชูก้าราเมนแฟรงเกนต้องขออภัยด้วยเนาะ โดยเมนูนี้เนี่ยเป็นมิโซะราเมนรสเผ็ดและหวานนะครับที่เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลาแบบโคนที่ใส่ไอติมนะลงไปในชามราเมนเลยนะ ซึ่งมันจะรสชาติยังไงไม่รู้นะ ก็ดูที่ไอกินตามคลิปไปได้เลยนะครับ
เปรี้ยว ปวดท้องเสีย เสียแน่
และเมื่อกี้ก็คือความในใจนะครับจากไอซ์เองที่ชิมน้ำซุปเป็นคำแรก เออ <laughs> มันก็จะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ อ่ะ เรามาต่อกันถึงที่มาของเมนูนี้กันบ้างดีกว่านะครับ อย่างที่ไอซ์เล่าไปเมื่อกี้ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นจริงๆนั้นน่ะมันผ่านมาแล้วตั้งเก้าปีที่แล้วนะครับ ก็คือประมาณช่วงปี สองพันสิบสาม โดยเทรนเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ เริ่มมาจากรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยที่เขาบอกสูตรลับในการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือที่เรารู้จักกันว่ามาม่าหรือว่ารามยอนของประเทศเกาหลีนะครับ และเมื่อเขาต้มมาม่ารสต้มยำลงไปแล้วนะครับ เขาก็ใส่ไอศครีมโคนวานิลาลงไป ซึ่งทำให้เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมทางบ้านได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าสองอย่างนี้มันไม่ควรที่จะเข้ากันนะครับ และไอ้ก็คิดว่ารสชาติเนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
เอาดีมันเหมือนต้มยำกุ้งเหมือนกันนะ รสชาติกินไปกินมาอ๋อต้มยำกุ้งใส่กะทิ จริงๆ
และเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นที่มาแล้วก็ประวัติของเมนูนี้นะครับซึ่งเป็นเมนูที่หากินหาทำมากๆเลยนะครับคนที่เริ่มแรกเนี่ยก็นะหากินอยู่เหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าเมนูนี้เนี่ยจะถูกใจถูกปากเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับแต่สำหรับไอซ์เนี่ยเป็นเมนูหาทำที่เออมันก็สร้างสรรค์ดีนะว่าแบบเบื่อเมนูเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายแอบแอบถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วก็เปลี่ยนเมนูเก่าๆให้เป็นเมนูใหม่ๆอะไรอย่างงี้นะครับก็ถ้าใครอยากกินก็ไปกินนะถ้าใครไม่อยากกินก็ดูไอซ์กินเอาก็ได้นะครับปั่นวิวไอซ์ไปเรื่อยๆเนาะก็ถ้าไม่มีอะไรพากแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูไอซ์กินไปนะ
กินหมดด้วยนะเออนี่เอาดีตอนนี้เสียงเหมือนต้มยำกุ้งน้ำกะทิมาก <laughs> ต้มยำกุ้งน้ำข้น <laughs> เหมือนมากเหลือกุ้งอย่างเดียวเนาะ <laughs> เหมือนเลย นี่ แล้วก็กินเสร็จแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ไอ้กินกินมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อร่อยนะจริงๆมันไม่ได้แปลกเลยนะมันก็เหมือนแบบต้มยำกุ้งบ้านเราเนี่ยที่เป็นกะทิเนี่ยแหละแต่แค่เราเปลี่ยนจากกะทิที่มันมันๆเป็นครีมนมแทนก็คือไอติมแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าราเมงกินกับไอติมจะส่งผลเสียต่อร่างกายหรือเปล่าคือการที่ท้องจะเสียนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆมันอร่อยนะมันก็ไม่ได้ไปแตกต่างไปจากต้มยำกุ้งบ้านเราหรือว่ามาม่ารสต้มยำกุ้งเลยนะครับซึ่งไอคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะกินได้นะถ้าใครอยากจะลองเนี่ยเหมือนไอซ์ก็สามารถมากินได้เหมือนกันเนาะเป็นเมนูหาทำอีกเมนูหนึ่งนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอถามเขาว่าถามพี่พนักงานนะครับว่าเริ่มมีคนเอาไอติมเนี่ยมาใส่ในราเมงบ้างหรือยังเขาก็ตอบว่าคือก็เริ่มมีแล้วนะจริงๆอ่ะไอก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นเมนูแปลกอะไรเลยนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันก็กลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองชิมดูนะยังไงก็ฝากด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับเนื้อด้านหลังเนี่ยน่ากินมากๆเลยนะครับหิว กินอิ่มๆก็ยังหิวอยู่และสุดท้ายนี้นะครับไอ้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะแล้ววันนี้เนี่ยไปลุ้นกันนะครับว่าไอซ์จะรอดหรือจะร่วงจะท้องเสียไหมนะครับไอว่าไอไม่ท้องเสียหรอก <laughs> เพราะมันเป็นนักของกินอ่ะของเดียวของกินผสมกันก็ไม่เสียหรอกสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย มันอร่อย อร่อยแบบ <laughs> แปลกๆนะครับอร่อยแบบแปลกๆซึ่งเป็นเมนูทางร้านที่เสิร์ฟ ราเมนต้มยำคู่กับ เอ่อไอศครีมหนึ่งโคนนะครับซึ่งมันก็ อร่อยมั้ง <laughs> อร่อยมาก ซึ่งการกินที่ไอคิดว่าอร่อยนะก็คือ โคนที่ค่อนข้างจะใกล้ๆจะกรอบๆนิ่มๆอย่างนี้แล้วเนี่ยกินกับน้ำซุปมันจะอร่อยมากๆ <laughs> อร่อยกว่าเส้นอีกเดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันว่าท้องเสียไหมถ้าท้องไม่เสียก็จะปิดคลิปแต่ถ้าท้องเสียก็คือ ก็จะปิดคลิปเหมือนกันนะครับ